อนกลับไปสู่อดีตอันไกลโพ้นนานแสนนานชั่วกับชั่วกันได้มีมานกหนุ่มผู้หนึ่งแบกมารดาลอยคออยู่ในมหาสมุทรเป็นเวลาถึงเจวันเจคืนเนื่องจากเรืออับปางความยากลำบากและทุกขเ,เวทนาที่ได้รับในเวลานั้นทำให้เขาเกิดความตระหนักถึงชีวิตที่ผ่านมาบางครั้งก็สู บางครั้งก็ถูกการดำเนินชีวิตมันช่างยากนะักต้องต่อสู้อดทนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆชีวิตจึงจะประสบความสุขความสำเร็จได้ตัวเราเองก็เป็นเช่นนี้คนอื่นๆก็ไม่แตกต่างกันทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจอันแน่วแน่ว,ว่าหากรอดจากความตายในมหาสมุทรไปได้ในครั้งนี้ จะมุ่งมั่นสร้างความดีนำพาตนเองและช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างถาวรเพื่อพบเจอกับความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่ไม่กลับมาทุกข์อีกเลยจากชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งผู้เฝ้าเพียรสร้างคุณงามความดีครั้งแล้วครั้งเล่าเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปถึง ยี่สิบอสมถไยและอีกแสนมหากับระหว่างที่เวียนว่ายตายเกิดสั่งสมบ่มบารมีของตนเองอยู่นั้นเขาได้มีโอกาสสร้างมหาทานบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากกว่าห้0แสนพระองค์ในที่สุดมโนปณิธานที่จะนำพาตนเองและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความทุกข์ก็ถึงที่สุดแห่งความปรารถนา คบชาติสุดท้ายที่จะไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายก็มาถึงมานบหนุ่มผู้นี้ได้มาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธะผู้พร่างพร้อมบริบูรณ์ในทุกสิ่งที่มนุษย์ทุกคนในโลกปรารถนาแต่ด้วยบุญญาบาร,รมีที่เต็มเปี่ยมแล้วและด้วยมโนปณิธานอันแรงกล้า ที่จะนำพาตนเองและสัรพสัตทั้งหลายให้รอดพ้นจากภัยในวัตะสงสารเจ้าชายสิทธ,ธัตถ์จึงสละทุกสิ่งออกบวชเพื่อสแสวงหาหนทางแห่งการตรัสรู้ธรรมในวันที่พระมหาบุรุษจะตรัสรู้ธรรมนั้นทรงประทับนั่งขูบัลลังหันพระพักไปทางทิศตะวันออกมีพระไทยตั้งมัน่น โดยตั้งสัตยาที่สถานว่าแม้เนื้อและเลือดในสรีระของเราจะแห้งเหือดไปจนหมดสิ้นจะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีหากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาก็จะไม่ลุกจากที่เด็ดขาดพยามาร,ร่วมรู้ถึงความคิดนั้น ก็อดร้นคนไม่ได้จึงรวบรวมเหล่าเสนามานและให้คนมานทั้งหมดยกทัพมาขัดขวางพระบรมโอิสธิ์โดยมีเทพบุตรมาขี่ช้างคิริเมสูงถึงร้อยห้าสิบยก เรบรมิตแขนตั้งพันล้อมอาวุธนาณาชนิดเห็นหนันนกและมรึงอธิสัตห์จึงทรงรำพึงออกมาว่มาม้าเหล่านี้ยกทัพมามากม,มายมาอาสักำมลมังหายที่จะทำลายเ,าาเราผู้นี้ไในทีนี้เราไม่มีผู้ของบกา มีแต่บารมีที่เราสั่งสมมาเท่านั้นที่เป็นเสมือนกับบริวารที่เราชุบฝนกมาตลอดการยาวและพระองค์ก็ทรงนึกถึงบารมีทั้ง30มสิบทักท,ที่ได้สั่งสมมาพยามารจึงบรรดาลให้เกิดมหาเมฆทำาอ,อาพนตันน้ำไหลปั่นแต่ก็ไม่อานทำให้จีวรขอพระมหาบุรุษป,ปีนดนาะ จึงบันดาลให้เกิดผลหาสีแดงร้อนแรงเรากับไฟนรกแต่ก็กล,ลายเป็นทิพยามาลาบูชาพระมหาบุรุษพญามาจึงบันดาลให้ผลชนิดต่ตางๆออกลงมาจากอากาศทั้งเครื่องประหารทานไฟไฟนรกและฝนน้ำกรดแต่ผลเหล่านั้นก็ไม่อาจทำอันตรายต่อพระมหาบุรุษได้เลย พญามารโกรธเป็นอย่างมากเร่งไต้ผลให้บิดจับพระมหาบุรุษมาประหารให้ได้แล้วประกาศว่ารู้ก่อนสิทัานถัท่านจงลุกขึ้นจากบัลังนี้รัตนนบัลังนี้ไม่ควรแก่ท่านควรแก่เราพระมหาบุรุษรัตนัตนบัน บังเกิดขึ้นด้วยบุญของรานหาได้เกิดพระบุญของท่านใหม่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมลุกเด็ดขาดพยามารขู่ว่าท่านไม่รู้จักกำลังของเราเรามีพระผลโยธามากมายมีอาวุธครบครันส่วนตัวท่านนั้นนั้นมีเพียงลำพังคนเดียวยังกล้ามาลองดีกับเราอีกพระมหาบุรุษตรัส ดูก่อนมานแม้ตัวท่านก็ไม่รู้กำลังของเราบารมีสาสทัศนี้แหละเป็นโยธาของเราพื้นดินอันหาวิญญาณที่ได้นี้เป็นพยานของเราเราได้สร้างมาหาทานบารมีไว้ในสมัยเป็นพระเวสสนรถึงเจ็ดครั้งแล้วจึงทรงชี้นิ้วประหัตถขวาลงไปที่แผ่นดิน ทันใดนั้นลมและน้ําที่ร้องแผดิดินก็เกิดการสัน่นไหวมหาปตภีสนาสองแสนสี่หมโยกก็ไปวขึ้นปก้งน้ําซึ่งเกิดจากนาลุทภาแห่งมหาทานบาลีของพระโดทิสังข์้ลังล้นรวมน้นเสนามาทั้งหลับพวกเสนามานทั้งหมดต่างกระจัดกระจายไปในทิศต่างๆ และมหาบุรุษทรงหยุดใจนิ่งดิ่งเท่ากลางของกลางไปเรื่อยๆและในที่สุดก็ทรงได้บรรลุพระสัพพัญญุตยาณตรัสรู้เป็นพระอาหารหันตสัมมาสัพพุทธเจ้าในเวลารุ่งอรุณนั้นนั่นเอง